เอาครับพี่น้องต่ออีกคลิปครับ อายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องว่าเป่าสาวนุ่นดั๊มซิ่งครับ เสียเต้เพิ่นสิสตาร์ทรถครับบานนี้ เอาเบิ่งต่อ เป็นตะเลียนมานี่ โอ้ติดมาเนาะพี่น้องเลย โอ้ ปลอดภัยบ่เนาะผู้ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย หาเบิ้งหาเบิ้งขึ้นนั่งเบิ้ง เอาบ่เหยียบคานมันสิไปซะบ่
เกียร์สอง
ตัวอะไรเจ้าของรถ
คอยเบาๆคอยยับยับยับขึ้นมาเด้อเด้อ
โอ้ โอ้ ขี้คือตลาดเสียเต้กอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้
เอาหัวซุกเข้าไปนี่นี่มาได้หุ่นมา
เอา พี่ตานาย
ถอยขึ้นพุ่น
เฮ็ดเองไหมแม่นี่
โอ้ยแม่ก็เฮ็ดเองละเนาะ
อันนี้ว่าอันนี้แม่รถนี่แม่
แม่นจ้างเขาเฮ็ด
โอ้เบิดหลายปานใดแม่
โอ้ยก็สมัยนั้นเนาะมันก็บ่หลายละสามสี่พัน
โอ้เฮ็ดโดนแล้วแม่นบ่นี่
โอ้ยมันบ่ละยี่สิบกว่าปีละ
บ่โอ้ขับเองอีแม่นะขับเองอยู่บ่นี่
ขับเองน่ะแหล้ว
โอ้โธ่เบิ่งเด้ออีแม่แล้วคือเก่งเนี่ยพี่น้องฮะ
ให้แม่โซ ให้แม่โซให้เบิ่ง
ว่าโซ่โซ่บักเจ้ให้อีแม่แล้วโซ่ขนาดนั้นสิโซ่ให้เบิ่งอัง
แม่เลี้ยวให้เบิ่ง
<laughs> เอาเบิ่งเจ้าของรถเด้อพี่น้องเอ้ยของแท้ครับ พุ่นน่ะโอ้ บู๊ยเก่าคล่องเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะว่าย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  <laughs> พุ่นน่ะ โอ้ <laughs> โอ้โตโตโต โอ้คือคล่องเด้อว่า เอา เบิ่งเด้อเนี่ย เป็นไหนเบิ่งเสียนเพิ่นเบิ่งเสียนเพิ่นไว้
เออพี่ว่าพี่แจ็ค
เออ เบิ่งเสียนเพิ่นครับโอ้พี่น้องไอ้ของแท้เด้อดิ มาพ่อของแท้แล้วหญิงแกร่งหญิงแกร่งครับ
ฮะ ได้
โอ
ยักแล้วว่าท่านถาม
้ พุ่น โอ้
ยักแล้ว
โอ้
เพิ่นว่าเอาไปรถเพื่อดีว่าซั่นบ่เนี่ย บ่อนเพิ่นเอามาใหญ่แล้ว
โอ้ เฒ่าสิ้นเนาะ เฒ่าเก่งครับโอ้พุ่นน่ะ สุดจัดที่นี่
ยักยักเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหโอ้โห ของแท้ดีอ่ะ
ขี่ไปเลยขี่ไปเลยแม่ ตามนี้ไปอ่ะ
อืม เสียเต้ก็บ่เก่งทอเพิ่น <laughs> โอ้โหโอ้โห ครับเอาตูดเอา
นี่เดี๋ยววะ
เปิด
เอาออกรถบ่
ครับเองก็มาเก่งกันเลยเหรอ
โอ้กำลังเป็นหน่วยบาทนี่สิหลีกได้บ่ล่ะบักทั่วนี่
ก็บ่เหลือแล้ว
เออจึงว่าก็จำเป็นก็บ่ได้
ยาย
เออ
คอสั่นหรือคอยาว
ท่ออันใดเนี่ย
เพิ่นได้ได้เสียมอยู่เพีย
ท่อท่อ สี่เมตร เอาออก
โอ้เอาเสียเต้ซอยคุณยายเพิ่นแน่คอยอีแมวเพิ่นแน่โอ้
โอ้ยช่างมามีลูกสาวนี่อยากได้เป็นลูกเขยเด้
อยากได้เป็นลูกเขยเดี๋ยวมาแม่
โอ้โห
โอ้เฒ่าแก่น้อยเด้อแม่นี่
ลูกสาวก็
เฒ่าแก่มาสองคนหมดเลยมื้อนี่โอ้ยป่าแม่อีแม่
สูบน้ำอยู่
เลี้ยงป่าอยู่บ่แม่
สูบน้ำอยู่
มีปลาอะไรล่ะเดี๋ยวเราตกแล้วแต่เก็บปลาโลด
สูบน้ำอยู่หมองสิขุดคลอง้
โอ ได้เก็บป่าแล้วมื้อนี่เอ้า
เออ
พอแล้วลูก
เห็นเห็นอะไรเบิ่มน่ะ
มักแล้วท่านอยากได้เป็นลูก
มันบ่เข่ง
แจ้ง
เอาห้องข้างนี่อีเมียแล้วเนี่ยน่ะ
เก่งแล้ว
น้องเต้เอาสตาร์ทบานนี่
เดี๋ยว
โอ้เอาเอาลงซะก่อนบ่ โอ
เอาเข่งถ้ามีพอมันมันขึ้นอยู่ไหม
้ ย
โอ้สูบมาฟังพี่
มาเก่งกันเลยเฮ้ย
ฟังฟังพี่ขุดอยู่บ่ย้ายบ้านเนี่ย
ฮะ
ฟังพี่อ่ะ
เอากับของขุดเนาะไก่สุดพุ่นละเนาะ
โอ้เนาะฟังพี่เขา
สูบสูบทั้งนี้แล้ว
จะไปสูบฟังจะไปสูบฝั่งหันเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันสิไหลมาพี่อยู่แต่ว่าก็ไหลบ่หมดดอก
ฮะ
มันเป็นทอ
นี่ท่อขามอยู่
โอ้
โอ้
โอ้โอ้โอ้
จ้านน้องอ่อนแม่กัน
ท่อขาม
โอ้ปากคอบ่อนบักใหญ่เด้อเตี้ยวนั่นหั่นเตี้ย
ยาย
หัวหัวก็เป็นหน่วย
ตามีลูกมีหลานก็หาให้มันเนี่ยนี่
โอ
พวก้บัวแรงน้ำ
ย
<laughs> เราแก้ว่าบัวแรงน้ำ โอ้ย
โอ้ยปฏิทินวะติ
สิได้ย้ายปั๊มไม่ก่อน
เออ มีมีมีอันเป็นชายอันชาติซื่อแต่ว่าบ่มีเมียเนาะ
บัวแรงน้ำ
เออหาจับหาใบจะเมียผู้อื่นนั่นนี่ไอ้เถียม
เออ
บ่ไหวบ่ไหวแนวนี่
ไปเสก่อน
เฮ้ยหาจับหาใบจะเมียผู้อื่น
ตัดไปไหม
มันมันอย่างนี้ได้ยับปั๊มลงมาใหม่
สูดลงมายาย
อืมไม่ไม่
เอานี่ มันสิเอารักนี่วะบ่
มั่งไม่สักกันแล้ว
เปียกนะสูบใหญ่เขาบ่นี่บ่เนี่ย
ง่ายมากมื้อนี้ละ
ไม่ดีบ่
หืม
ไม่ไปดีบ่
เกี่ยวกับไผ
ฮะเดี๋ยวเจ้าดิ ตามตัวแก้ตัวได้ตัวแก้ไว้ดิสัตว์
รถฟ้าดีก็ได้ว่าจะมีแบต
บ่หาแนวไปพ่วงก็จบเลยไอ้เถียม
มันมีน้ำแน่ก็ตักขึ้นโน่นน่ะ
โอ้สิได้กินปลาไหลเลย
มันคือสิสูบบ่แห้งคักดอก
โอ้ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกยายว่าแต่น้ำเหลือเพราะขี้เกียจนี่
นั่นละมันก็บ่หลายดอก
ส่วนกันไปพร้อมกันรวด
ส่วนขึ้นไปน้ำ
ผู้ขับเจ้าม้าหรือไปล่ะ
กำลังสิฮอดฮอดสิฮอดบ้านแล้วไปใส่ผู้โทรกับว่าติด
โอ้ เป็นตาเป็นมาเป็นเขยเพิ่นอยู่ดอกให้เพิ่นหาเมียให้เด้อ
โอ้ยอยากมีลูกสาวเด้ ยังหาลูกเขยอยู่
โอ้ย
<laughs>
บ่ท่าไม่เลยเนาะอีแตก
เอาท่าไม่แล้ว
ตามไม่เนี่ยเดี๋ยวหาแนวตอกมันไหมล่ะ
นี่นี่นี่
เอาไหมเขาออก
ตอกก่อน
ถึงบ่
ตอกใช้ตอกลักบ่
เออกินน้ำเบิ่ง
เอาไปมาจ้ะมือข่อยมันแนวไหน
มันหอดดินละดิ
เอาละเอาละ
มันก็มันก็ไหลลงมานี่เลยล่ะ
มาสิไหลมาพี่
ที่ทออยู่ มันสิขึ้นไปซ้ำใด โอ้ยพ่อใหญ่นั่นไปเกี่ยวเขาแล้วลงมา
แยะมาหันเสียง
เอาละมาต่อ
โอ้เสียดายบักเทือเนาะบ่ทันได้ตำจักเทียเด้
ว่า
ตำมือนี้ตำมือนี้เหรอยาย
แต่เสียน
ขอไปตำจังหน่อยได้ไหม
เอานั่นล่ะเก็บบ่โลดนั่น
โอ
แม่ก็บ่ได้ได้กินดอกรถแม่โคก็สิมายำมุนพอดี
้ เอาพอดีไปเก็บบักทั่วก่อนพี่น้องเอา
เอา
เอาลาพาจากไว้เพียงซ้ำนี้ครับ
เอาผู้ไทยกับไทย
เออพอกันไหมใน อี พีหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งครับ
บ่บ่เอาไปตำโลดเจ้านั่นไป
อ่ะแล้วเข้ามาสวัสดีครับ
เจ้าเพิ่งที่ทางที่ก็พอได้ตำอยู่
เอาหยอดมันก็ตำได้บ่
คันมันหลีกได้ก็หลีก